ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานอาวหวินออกหมายคือเก่าครับวันนี้ มา คลองสามคลองหลวงครับ วันนี้มาฮอดแต่เช้าเนี่ย ลง คันไปแล้วสี่คันได้ ปลาฉลาดมาแต้มหนึ่ง <laughs> เอา ยังบ่ทันได้เปิด กำลังเปิดงาน โอ้ ได้เหรอ คือเงียบเหรอ โอ้ เจ็บ <laughs> หลุดซ้ำ <laughs> โอ้
ซ้ำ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 คืออยู่คืออยู่
ครับ
มาทักทาย
มาทักทายแล้วครับกำลังสิ
เปิดงาน
เปิดคลิปนะครับ เอาครับมื้อนี้ มาฮอดแต่เช้าลงไป เช็คหมายสี่คันครับได้ฉลาดมาแต้มหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ ดึงแฮงครับ แต่ว่าไปบ่ทัน ครับวัดบ่ทันนะครับ ครับมื้อนี้มาประมาณ คลองสาม คลองหลวงซอย11/1ครับอยู่ประมาณซอย11/1นะครับ เบิ่งภาพหมายก็สวยนะครับมื้อนี้แต่ผิดอย่างเดียวว่าอากาศ บ่เปิดครับมื้อนี้เมื่อวานฝนตกมื้อนี้ยังครึ้มอีกอยู่ สิมีผลต่อ การกินของปลาบ่มื้อนี้ แต่ลองติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิได้ลงคันเพิ่มเลยครับเพราะว่าเบิ่งเช็คหมายแล้วรู้สึกว่ามีตอดมี กระตุกมีหยังเรื่อยอยู่ครับสี่คันนะครับก็มีมาดึงอยู่เรื่อย ก็ลอง ลงเต็มชุดนะครับมีมา10คันพอดีครับ ครับก็ลอง ติดตามกันเบิ่งนะครับเนาะสิเป็นจังได มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานนะครับ ครับเริ่มลงเงียบเพิ่มครับบัดนี้ ครับบรรยากาศครึ้ม ครับสภาพหมายมื้อนี้ครับ สวยครับมื้อนี้ น้ำสีสวยเลยครับ สถานที่ก็ร่มรื่นดีครับนี่ ครับ ไกลๆก็มี ไก่ย่างวิเชียรนะครับที่ไกลๆ หิวข้าวก็บ่ต้องไปไกลครับ เหมาะมาก ไปทางพุ่นก็ออกไปทางปากคลองสามครับ คลองสามคลองหลวง ออกไปพุ่นก็คลองระพีพัฒน์ครับผม ครับ ปากซอย 11/1ครับ นี่ศาลา พัก ผู้โดยสารพอดี หมายดีครับถ้าฝนตกมากก็ได้ไปหลบฝนนะครับ สูตรเนียนเหมือนเดิมครับมื้อนี้ กระรำบ่ม ผลไม้รวมนะครับ เห็ดโฟม มันหมู มีติด กุ้งขาวหมักซอสมาลองเบิ่งนำครับนี่ แช่เย็นไว้อยู่นะครับยังบ่ทันลอง มาพร้อมยายน้อยคือเก่าครับ พุ้นกำลังนอนสำบายเลยมื้อนี้ อากาศดีครับ ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันไปครับผม โอ้ย บ่ได้อีก อากาศเริ่มเปิด เริ่มมีมาตอดเรื่อยครับ ช่วงบ่ได้เปิดกล้องนะครับ ปิดกล้องอยู่ก็ได้กะมังมาสอง ตะเพียนมาหนึ่ง แล้วก็ปลานิลแต้มหนึ่งครับ บ่ได้เปิดกล้อง ยังบ่มีภาพสวยๆ เลยในคลิปนี้ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 ลุ้นไปจนฮอด 5 โมงแลงพุ้นนะครับ จั่งสิเก็บของ ย้ายไปฝั่งทางพุ้นสามคันนะครับ เอา ตะเพียนอีก ว่ามันบ่ทัน โอ้ ได้เป็นตะเพียนครับ นึกว่าบ่ทัน ได้กับบ่แห้วแล้วล่ะครับมื้อนี้ ได้สะสมมาหลายแต้ม ห้าหกแต้มแล้ว ครับ ปลามันค่อนข้างกินเบาครับ กินเบาๆ ครับ ปลานิลก็กินเบาๆ กำลังส่ายกล้องไปทางฝั่งพุ้นอีกสามแต้ม เอ้ย สามคันครับ ลงทางพุ้นอีกสามคัน ทางต้นพร้าวนะครับ นี่แหละ นี่แหละ เอ้า เป็นไงคือเงียบ เอา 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 พันกันบ่ โอ้ย มันคันใดกินเดี๋ยวนี้ อ๋อ เดี๋ยวลงไป นี่นะ นี่กันนะ คันใดดึงมาหั่น โอ้ โอ้ มันไปพันกัน บ่ได้ซ้ำ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้ว ทยอยเก็บคันครับผม บ่เพิ่มจักแต้มเลย ติดหยังอีก โอ้ ได้ โอ้ พอได้ลาบแลงอยู่ครับนี่ เป็นปลาตะเพียน ปลากะมัง ได้ปลานิลแต้มหนึ่ง ปลาฉลาดแต้มหนึ่งนะ บ่แห้วนะครับ